Ama
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมส์ฟูโซบอดินครับพี่น้องวันนี้มาเที่ยวครับกับที่อู่ช่างยุทธครับพี่น้อง
มาจากไหน
พอดีว่าผมผ่านมาทางเขตนี้ครับก็ได้เจอเจ้ารถฉีดยาครับพี่น้องเป็นรถไถเดินตามครับพี่น้องได้ดัดแปลงทำการ เป็นล้อยางครับบรรทุกถัง 1,000 ลิตรฮะ เดี๋ยวไปชมเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้อยู่กับ ช่างยุทธครับพี่น้องกับเจ้าของรถไถเดินตามนี่ฮะจะเป็นเจ้าคูโบต้าครับไม่ทราบว่าเครื่องยนต์นี่กี่แรงครับช่าง
9แรงครึ่ง
เครื่องยนต์9แรงครึ่งครับพี่น้องนี่ครับ เป็นหางของบิ๊กจิ๋วหรือเปล่าครับ
บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว
เป็นหางของบิ๊กจิ๋วนะครับพี่น้องก็ ช่างยุทธเขาได้ตั้งปั๊มไว้ข้างบนนี้พี่น้องได้ฉุดกำลังกับเครื่องยนต์ครับในการ กางแขนฉีด อันนี้ก็จะเป็นล้อของอะไรไม่รู้ครับช่างยุทธอันนี้
ล้อเป็นล้อยาง ยกสูงของ ไอ
คูโบต้า
คูโบต้า
อ๋อครับเป็นล้อของ
ใช่ใช่ของคูโบต้า
รถไถนั่งขับของคูโบต้าครับพี่น้อง
เอามาดัดแปลงใส่
เอามาดัดแปลงใหม่ครับกับช่างยุทธนะฮะพอดีว่าผมผ่านมา2 วันแล้วพี่น้องก็เห็นรถช่างยุทธไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนครับ ก็จะเป็นแขนกลางครับพี่น้องด้านหลังด้านท้ายนี้ จะเป็นลักษณะเหมือนที่ผมเคยถ่ายทำไปจะเป็นของ
ตัวนี้เดี๋ยวกลางให้ดู
อันนี้เดี๋ยวช่างยุทธเขาจะกางให้ดูแขนกลางนี่กว้างขนาดเท่าไหร่ครับรถช่างยุทธ
อันนี้8 เมตร
อ๋อ8 เมตรนะพี่น้อง อ๋อช่างยุทธแกจะทำแขนกลางพับได้2ขยักครับพี่น้อง8 เมตรนี่กี่หัวไม่รู้ช่างยุทธ
อันนี้13
13 หัวครับพี่น้อง อ๋อได้ทดลองฉีดที่ไหนยังครับช่างยุทธ
ฉีดแล้วลอง
อ๋อลองทดลองฉีดแล้วนะครับ
ฉีดมาแล้ว อันนี้รับจ้างมาแล้ว
อ๋อ
รับจ้างเลย
<laughs> จะออกฉีดที่ไหนบ้างรู้ช่างยุทธครับเนี่ย
อันนี้เขาจะเอาไปอ่างทอง
อ๋อก็คือว่าช่างยุทธแกจะรับประกอบรับต่อด้วยนะพี่น้องใครสนใจก็สามารถ ติดต่อกับช่างยุทธได้ครับก็เบอร์โทรช่างยุทธเบอร์อะไรครับ
0878170680
ครับก็สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรกับช่างยุทธไว้ที่ด้านบนรูปภาพครับใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามช่างยุทธได้ว่า อะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะฮะพี่น้อง ก็นี่ครับ แขนกลาง8 เมตร13 หัวนะพี่น้อง ถังก็จะบรรจุได้ 1,000 ลิตรใช่ไหมช่างยุทธ
ใช่ครับ
ได้ 1,000 ลิตรครับพี่น้อง ก็เป็นล้อกว้างล้อหลังนี่ มันขนาดความกว้างเท่าไหร่ไม่รู้ช่างยุทธ
อันนี้เมตร40
เมตร
เมตร60เมตร 60
40 เมตร60ด้านหลังนะครับพี่น้องแล้วด้านหน้าเท่ากันไหมช่างยุทธ
ใช่เท่ากัน
ด้านหน้ากับด้านหลังจะเท่ากันนะครับก็คือว่า
หน้าหลังเท่ากัน มันจะเหยียบรอยกัน
ฮะ นี่ครับก็ประมาณ ประมาณฝ่ามือครับพี่น้องมันก็จะสะดวกสบายครับจะไม่ค่อยเหยียบข้าวแบบเหมือนล้อใหญ่ทั่วไป ก็คือช่างยุทธแกจะดัดแปลงกับเจ้าคูโบต้านั่งขับ มาเป็นรถไถเดินตามฮะก็สะดวกสบายดีครับพี่น้อง
แล้วมัน
ก็ช่างยุทธแกจะสร้างสาลี่ใหม่นะฮะพี่น้อง ถ้าสนใจสั่งต่อนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ช่างยุทธ
มันจะดีประกันนี้ครับ
ถ้าราคาเบ็ดเสร็จประมาณนี้ฮะ
ตัวนี้ผมขายอยู่100,000ครับ
100,000ก็จะมีอะไรบ้างช่างยุทธจะครบคันเลย
มันมีครบหมดเลยครับ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นปั๊มถังหัวฉีดอะไรก็
เสร็จเลย ครับ ครับ
คือพร้อมใช้ครับพี่น้องก็ราคาจะอยู่ที่แสนต้นๆฮะสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับช่างยุทธได้ครับพี่น้อง ก็จะใช้จะทดลองฉีดที่ไหนบ้างช่างยุทธจะมีแถวบ้านเรานี่จะมีไหม
มันมีอยู่ตอนนี้มันหมดนะไงยังไม่มี
อ๋อหมดงานแล้ว
ครับตอนนี้หมดงาน
พอดีไม่ได้เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยว่าตอนขั้นตอนการฉีดจะเป็นอะไรยังไง ก็สนใจก็สามารถติดต่อได้ครับกับช่างยุทธมีทางติดต่อทาง Facebook ได้ไหมช่างยุทธ
เฟซบุ๊กผมไม่มีโทรศัพท์อย่างเดียว
อ๋อ ครับก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้องกับช่างยุทธที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรนะช่างยุทธ
บ้านลังย้อย
บ้านลังย้อยนะครับอำเภอหนองบัว
ใช่
จังหวัดนครสวรรค์ครับกับโรงกลึงช่างยุทธการช่างครับ
อยู่เนินตะโกเนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ยเนินตะโก
ก็ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ฮะหน้าผมจะมีอะไรให้ทุกคนดูนั้นก็รอติดตามครับใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ฝากไว้ในดวงใจพี่น้องนะครับกับ เจมส์ฟูโซบอดินครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ จะได้เป็นเครื่องยนต์อะไรไหมช่างยุทธ
ได้อย่างนี้เลยไปเนี่ย
อ๋อก็คือว่าแสนนี่จะได้เป็นเครื่องยนต์
ได้เครื่อง 9แรงครึ่งไป
เป็นเครื่อง9แรงครึ่งนะพี่น้องก็จะได้ปั๊มนะครับเป็นหางนี่จะเป็นของอะไรช่างยุทธหรือว่าแล้วแต่
หางก็แล้วแต่ครับ
เราสามารถเลือกได้
ครับ
ตามสเปคลูกค้านะครับพี่น้อง สนใจ นี่ฮะ ก็คือความสูงถ้าฉีดนาล่มนาอะไรก็สบายครับพี่น้องผมเคยเห็นเขา
มาลุยโคลนมาแล้วเนี่ย
ก็คือว่าอย่างนี้สามารถวิ่งบนลาดยางได้ครับไม่เสียถนนไม่เสียหายฮะพอดีว่าผมเคยเห็นเป็นล้อเหล็กแล้ว ข้อเสียของเขาก็คือวิ่งหลังถนนแล้วมันสะเทือนครับพี่น้อง
ลงน้ำได้
อันนี้ช่างยุทธแกได้ทำการดัดแปลงใหม่ครับเป็น
น้ำได้
ล้อยางครับกับเป็นของไอ้เจ้ารถไถคูโบต้านั่งขับครับพี่น้อง
เอามา